GoPro สามนะครับ Silver ก็แกะกล่องมาเลยครับ โอ้ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น ตัวกล้องนะครับ อย่างแรกเลยคือวันนี้ก็จะมาดูนะครับว่าในกล่องนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ลอง เปิดกล่องมาดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สติกเกอร์นะครับ คู่มือการใช้งาน แล้วก็ อุปกรณ์คู่มือนะครับ คู่มือเหมือนกัน แล้วก็แกะกล่องออกมา ก็ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น ตัวล็อกนะครับ ใช้กาว สาม เอ็ม ในการ ยึดติดวัตถุ ส่วน อันนี้ก็เป็นขาตั้งกล้องนะครับ อืม GoPro หมุนได้นะครับ นี่ตัวล็อก ถอดได้ อันนี้ก็จะเป็น ฝาหลังของกล้องนะครับ ไม่ได้เอาไว้ใช้กันน้ำแต่เอาไว้เอาไว้ใช้แบบว่าอยู่บนบก ก็จะมี แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็สายชาร์จ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาอุปกรณ์คร่าวๆนะครับ อันนี้ก็สายชาร์จ แบตเตอรี่แล้วก็ back door นะครับ อืมขาแล้วก็ตัวล็อกนะครับ